มา ที่วังนี้นะคะ
น้ำมัลเบอรี่ ได้รับของแถม
จะได้รับของสมนาคุณ
น้ำพริกเผาแบบนี้ก็หากินไม่ได้
มีเป็นเครื่องดื่มต้อนรับเป็นน้ำมัลเบอรี่
จะบอกให้ เดี๋ยวป้าไปคลุกข้าวกินกับปลาย่างก็อร่อยแล้ว
1 ขวด แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของที่วังเป็นขนมโบภูมิใจนำเสนอ
เพราะนั้นมา
อันเนี้ยนึกถึงเพื่อนชาวบรูไนที่ปกติเวลาเขากลับบ้านเนี่ยเขาก็จะเอาขนมอย่างเงี้ยมาฝาก
มุกนี้ก็ยังอยู่นะแต่มัน เพิ่งทำอยู่นะ ใช่ป่ะ
ใช่
มีแค่บันไดขึ้นลง
มาเมืองไทยเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นที่นี่ที่แรก
มุกนี้ยังไม่รีบมา คนที่ออกแบบเก่ง
มี 3รส
มันมาแมทกันมา
อันนี้เป็นรส
ไอ้แถวนี้ก็ไม่มี
original spicy
แล้วก็
แล้วก็รสสาหร่าย
เล่น
หน้าตาเป็นแบบ
ไม่ทราบว่าลูกเรา
อันนี้คือ
เยอะเป็นช่วงๆค่ะ
รสสาหร่ายก็คือจะคลุกสาหร่าย
พอช่วงแพงก็แพงช่วงถูกก็ถูกบางทีก็5 บาทบางทีก็ 25 บาท
อืมสาเหตุที่เรียกว่าขนมโบเพราะว่า
วันนั้น
แล้ว
พอหยิบ
พอเขาโทรไป
ผูกเป็นโบ
ขึ้นมาแล้วต้องผูกเป็นโบ
เขาเมื่ออยู่ที่ปัตตานี ป้าไปหาหมอแล้วก็เขามา
ปกติข้างในนี้เขาใส่เป็นอะไรอะครับ
ปลาค่ะ
ใกล้ลำสวน
เป็นปลานะครับ
ไส้ทำจากปลานะคะปลาทู
ที่ตัวดูละครเรื่องนั้นดู
อืม อืม
ตีบ้านต้องมาก่อน
ทำจากปลาท
พอูว่าแล้วแต่งคนนี้แล้วมาอยู่ไว้
เพราะฉะนั้นเป็นของกินเล่นที่
เขาบอกว่าสุดท้ายแล้ว
อร่อย
healthy
ตัดสินใจมาเลย
ปากเลย
healthy
อืม
อร่อยมากมาก
เดี๋ยวก็มาทีหลังก็ได้
เนี่ยพี่
แล้วก็มี
น้ำพริกปลา น้ำพริกปลาตันไหมคะ
น้ำตาลแว่น
หยิบ
อร่อยอ่ะ
ไปหยิบตัวนู้น
เอาอันนี้อันที่เต็มเนี่ย นี่
นั่นเท่าไหร่อะลูกเท่าไหร่อะ
149ค่ะ
แน่ตัดถึงจะเป็นของแท้
ค่ะ
น้ำตาลแว่น
แล้วก็กลิ่นจะรู้ว่าแท้ไหมหนูเพื่อนร้อนนะ
หอมหอมตาลเลยค่ะ
เพื่อนป้าแนะนำว่าให้ดม มันจะไม่เหมือนกันถ้าปนน้ำตาลทรายนี่มันจะถูก
หอมตาลเลยค่ะ
มันจะ50 60 80จะไม่เหมือนเวลากินเนี่ย
ใช่ไม่เหมือน
คือรสชาติของน้ำตาลอันเนี้ย
นี่พอเปิดหอมมาถึงนี้นะ
อ้าว
หอมกลิ่นน้ำตาลงา
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
น้ำตาลโตนดอ่ะ ไม่ปนหนูเนี่ยเอาไปทำขนมโคอร่อย
อ้าว
ทำบูดูนี่ก็อร่อย
คือมันจะไม่หวานแหลมอ่ะ
บูดูข้าวยำที่อร่อยเพราะน้ำตาลแท้เนี่ยหนู
มันจะหวานนวลๆต้องซื้อไปใส่กาแฟ
ค่ะ
ใช่เลย
กินได้เลยอร่อยทำขนมโคหรืออะไร
มีน้ำพริกเผา
product สุดท้าย เอาไปทาขนมปัง โอ้โห ขนมปังปิ้งทาน้ำพริกเผา สุดยอด
สูตรปลาอินทรี
ใส่ปลา
ใส่ปลาอินทรีด้วย
ค่ะใส่ไปอินทรีย์ข้างใน
อืม
แม่กินไม่เหมือนเพื่อนเพื่อนไม่
ใช
ค่ะ
กินแล้ว
่
มียี่ห้อนะคะ วังยะหริ่ง
หวังยะริ
อันนี้ก็จะมีขายตามงานโอท็อป
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอันนี้ต้อง
ไม่มี
ถ้าน้ำพริกเผาในนี้ที่เดียว
มาที่นี่เท่านั้น
อ๋อ
เพราะว่ามันส่งแล้วมันบูดมันไม่ใส่ผงกันบูด
ค่ะ ส่วน อันนี้ จะมีตามงานโอท็อป
อ๋อ
แล้วถ้าอยากทาน
กาแฟ
โทรค่ะ
มีวิธีไหนต้องโทรมานะ
โทรค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็
ขอเบอร์โทรด้วยค่ะ
เขาเบอร์โทรด้วยค่ะ
เป็นเบอร์ที่เป็นเบอร์คุณนาที่อยู่ข้างหน้าเลยใช่ไหมครับ
พี่นาเบอร์โทรด้วยค่ะ ค่ะเอาเบอร์พี่นาเลยได้ค่ะ
ครับ
พี่นาคือคนนี้อ่ะ
081-898-6724
ค่ะ
ค่ะ เป็นผู้ดูแลวัง
ได้ครับ
พี่นาชื่อจริงชื่ออะไรคะ
แล้วก็
หน้าพิพิธภักดี
ส่งเคอรี่
ค่ะส่งเคอรี่
ค่ะค่ะส่งคอรี่
สวย ลูกกี่คน
สี่คน
โอ้ยตายอยู่คนไม่ได้ลูก